สวัสดีค่ะ <laughs> มาเก็บแปะก๊วยตอนค่ำ ตามกิ่งยังมีแปะก๊วยเยอะเลย จะสังเกตเห็นที่เป็นสีน้ำตาลเข้มๆ คือลูกแปะก๊วยสุกค่ะ ยังมีอีกเยอะค่ะ อยู่บนยอดนั่นนะเต็มเลย ส่วนต้นนั้นเป็นต้นตัวผู้ไม่มีลูก ในซอยนี้มีแปะก๊วยเหลืองๆใบเหลืองๆค่ะ หลายต้นเมื่อกี้ไปเก็บซอยนั้นมา เดี๋ยวจะเก็บให้ดูนะคะ แต่ว่าเขากวาดทิ้งมีไม่เยอะเท่าไหร่ โอ้โทษค่ะ ต้องเลื่อนกล้องเร็ว เนี่ยมันอยู่ในเนี้ย มันเหม็น อุ้ยเป็นแฟลตเหรอเนี่ย นี่ ตอนล้างเนี่ยนานใช้เวลานานมากเลย แล้วมันเหนียวค่ะ เนื้อแปะก๊วยที่ติดกับเม็ดเนี่ยมันเหนียว ล้างยาก เม็ดเล็ก โอ้เยอะอยู่นะ มันมีรถคันนึงจอดอยู่ตรงเนี้ย ค่ะ โอ้เยอะเยอะ เยอะเลย โอ้ยคุยกันเสียงดังลั่นเลย มันเป็นอยู่ริมทางนะคะ อย่า ถือสานะคะ
I don't know if it's
โอ้โห พูดโทรศัพท์ ไม่ใช่คุยกันค่ะ พูด โทรศัพท์
I don't know that we have that info yet, but
ดังลั่นเลย โอ้ย
Okay. Cool.
พูดดังดัง เนี่ย นี่ นั่นน่ะ ไม่น้อยนะ เก็บมารวมกันถึงได้ ง่ายดี ปีนี้ค่ะ ต้นเนี้ยมีน้อยทุกปีนะ เต็มกระบะนี่เลย ต้นเนี้ยที่เขาปลูก ทำไมมันมีน้อยก็ไม่รู้ พี่ที่เดินป่าด้วยกันน่ะเขาชอบกินเม็ดแปะก๊วยดิบโดยไม่ต้องเอาไปต้มเลย ลองกินแล้วมันอร่อย ไม่รู้ว่าพูดซ้ำหรือเปล่า มันจะคล้ายๆเม็ดบัวค่ะ <laughs> แต่ไม่ มันน่าจะมีโทษนะคะ ถ้าหากินดิบๆ แต่มันอร่อยอ่ะ จะติดกันเป็นแฝดแบบเนี้ย ดีจัง มีรถคันนี้ สตาร์ทรถอยู่คนนั่งอยู่ข้างในแล้วเปิดไฟค่ะ มันเลยไม่มืดค่ะ นี่ โหยมันเก็บสนุกค่ะมันหยุดไม่ได้อ่ะ <laughs> อยากหยุดหยุดไม่ได้ ดูสิ นี่ขนาดซีกเดียวนะ เก็บมารวมค่ะได้กองเบ้อเร่อเลยอ่ะ กองเบ้อเริ่มเลย ถ้าลองเก็บรอบ ตอนนี้นะ อยู่ในนี้อีกได้เห็นไหมคะนี่ถึงได้บอกว่าเอ๊ะปีนอุ้ย ไปชนกระจกรถดังโป๊ะเลยรถที่จอดอยู่ข้างๆ ชนกระจกเขา เนี่ย ขอโทษนะคะ ภาพมันไม่นิ่ง ตอนนี้ก็ เอาแต่เนื้อเอาแต่เม็ด เนี่ย เก็บมารวม ได้เยอะนะเนี่ยไม่ใช่น้อยๆอ่ะ โรงเรียนเพิ่งจะเลิกนะพวก โรงเรียนเด็กๆนะผู้ปกครองมาเข้าแถวรอรับ วันนั้น แถวยาวเลย บอกเอ๊ะวันนี้เขาเลือกตั้งเหรอเพราะศูนย์เลือกตั้งอยู่ที่โรงเรียนค่ะ พอถามเขาบอกว่าเขาเข้าแถวมารับลูก ของเหมือนของคินนาการ์เด้นนะคะ เนี่ย คงไม่มีเสียงเพลงนะ เพราะบางครั้งเนี่ยมันไม่รู้ว่ามีเสียงเพลงหรือเปล่าค่ะ ไม่รู้ว่ามีหรือเปล่าแต่ก็แปลกใจนะเรื่องเสียงเพลงเนี่ย เห็นบางคลิปนะคะเขาไปเดินห้างมันมีเสียงเพลงเข้ามาในวิดีโอนั้นแต่ก็ยังมีโฆษณาอยู่อะค่ะ ก็เลยสงสัยเพราะบางทีเนี่ยเวลาทำคลิปอยู่ บางครั้งมันเหมือนไม่ได้ยินเสียงเพลงที่แทรกเข้ามา อันนี้ก็ไม่รู้ว่ามีเสียงเพลงไหม มันคล้ายๆเสียงดนตรี ไม่ใช่โอ้ยอันนี้น่าใช่แล้ว โอ้ย เก็บเห็ดเก็บผักเก็บ แปะก๊วยริมถนนเนี่ยไม่ดีอย่างหนึ่งรถที่ชอบเปิดเพลงเผื่อชาวบ้านเนี่ย นางไม่อยากจะตัดต่อวิดีโอค่ะ อย่างที่พูดซ้ำๆโทรศัพท์เต็มทุกเครื่องเลย คืออัดวิดีโอไปเนี่ยบางครั้ง10 นาทีก็ยังได้ค่ะ แต่อย่าไปตัดต่อนะคะพอตัดต่อแล้ว มันจะบอกว่า ต้อง ลบพื้นที่บางพื้นที่ออกเพราะว่าพื้นที่ไม่พอ โอ้ดีจังสว่างดีจังเลย ส่วนอีกซอยหนึ่งเมื่อกี้เขาจะอยู่ใกล้ๆกับขายผักอะไรของเขาไม่รู้ ไม่รู้จุดประสงค์เขาเหมือนกับมีรถเอาผักมาส่งค่ะเป็นลังๆว่าหลายอย่างเลยนะ แล้วคนก็เข้าไปซื้อค่ะ อุ้ยเปิดเพลงดังลั่นเลย เลยไม่ทำคลิปที่ต้นนั้น เหม็นเหม็นมากๆเลย คล้ายๆมะละกอสุกที่สุกมากๆค่ะเหม็นกว่านั้นอีก โอ้ยจำชื่อน้องไม่ได้อะ น้องที่เขาแต่งงานกับสามีฝรั่งชาวฝรั่งเศสหรือไงเนี่ย บ้านเขาอยู่กุสุมากุสุมานหรือกุสุมาสกลนคร น้องคนนี้แหละค่ะที่เป็นคนที่ไปเก็บแปะก๊วยแล้วได้รู้ว่านี่คือแปะก๊วยค่ะ พยายามนึกชื่อน้องเขาอะนึกไม่ออก รถคันนี้เปิด ปิดเครื่องอยู่นานเลยนะ มันหาที่จอดยากอะพอเขาได้ที่จอดแล้วเขาก็จอดรอ อยู่ในรถเลยค่ะ เนี่ย
How's the weather?
ส่วน iPhone 13 ที่ซื้อมา เข้า YouTube ไม่ได้เลย พอใส่อีเมลใส่ password เข้าไปค่ะ เขาก็บอกว่ามันทำไมมันไปพ่วงกับที่ตอน ขอ two step นะคะ เขาบอกว่าเขาส่งโค้ดน่ะ ไปที่เบอร์อีกเบอร์หนึ่งมันเป็นเบอร์ของลูกสาวอีกคนหนึ่ง ลูกสาวบอกว่าไม่มีโค้ดอะไรส่งมาเลยนะ ก็เลยมีปัญหาเลยโมโห ทำไมมันเข้า YouTube ไม่ได้ เนี่ย <laughs> ที่เก็บมารวมๆไว้ตรงเนี้ย เยอะอยู่นะ นี่ค่ะเก็บใส่ถุงเนี่ย ถุงดำๆเนี่ย พี่ก็ต้องเอาถุงมาซ้อนเนี่ย ไม่งั้นแล้วเข้าไปในลิฟต์คนที่เข้ามายืนในลิฟต์ค่ะพยายาม อยู่ในลิฟต์คนเดียว เพราะว่ากลิ่นมันแรงค่ะ เขาปิดไฟแล้วค่ะคันนี้ก็ยังสว่างอยู่เพราะว่ามันเป็นแฟลชจากตรงนี้ ขอ ขอบคุณท่านผู้ชมที่แวะเข้ามาชมขอบคุณมากๆนะคะ ต้องขอโทษมากๆด้วยค่ะเพราะว่าสายโทรศัพท์อุ้ยสาย เนี่ยสายไปสายมาแล้วก็มันไม่นิ่ง แล้วพูดวกไปวนมา ขอโทษมากๆนะคะ ที่ คือทุกปัญหานะคะที่ทำให้ท่านผู้ชม เกิดความไม่ ไม่รู้จะบอกไง ต้องขอโทษมากๆค่ะปัญหาทุกปัญหา ข้อบกพร่องทั้งหมดค่ะ ขอโทษด้วยนะคะ โอ้ยเก็บมันจังเลยอ่ะ มันเก็บสนุกจริงๆ ค่ะ คราวนี้ปิดเครื่อง จบคลิปจริงๆไว้พบกันใหม่ขอให้ทุกท่านปลอดภัยนะคะสวัสดีค่ะ
就是它是给你水果的块状。